Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี กลับมาอีกครั้งครับ
ครับ
จริงๆมันมีหลายประเด็นที่เราอยากจะนำเสนอ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ร้อนแรงพอสมควร
อืม
เกี่ยวกับการทำบุญครับ
นะ
การทำบุญทำบุญบ้างป่ะ
ปกติก็ทำนะแต่ว่าผมไม่มีเวลาตักบาตร
อืม
ก็เป็นทำหยอดเงิน
ปกติก็คืออ่าหกโมงเช้านี่พระบิณฑบาตนี่เพิ่งจะเลิกงานใช่ป่ะ
ครับ ใช่ประมาณนั้น
เล่นคอนเสิร์ตก็จะเป็นจะเจอสถานการณ์แบบนี้
แต่ว่าเชื่อว่าผมได้ไปเป็นคนบางกลุ่ม
อือฮึ
ไม่ได้มีเวลาไปทำบุญแล้วก็ อาจจะเป็นลักษณะจ่ายเงิน
อืม
ช่วยบริจาคแต่ก็ไม่รู้ว่าบริจาคเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อ
ผมก็บริจาคไปคือก็อาจจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยบริจาคเยอะหน่อยอาจจะได้บุญหรือเปล่า
เรื่องนี้แหละว่าทำบุญให้ผีที่ตายไปแล้วหรือว่าทำบุญที่วัดมันให้อะไรกับคนทำบุญบ้างทุกวันนี้จริงๆการทำบุญเนี่ยมันอยู่คู่กับศาสนา
อืม
พุทธ จริงๆศาสนาอื่นก็มีเรื่องทำบุญหรือเปล่า อันนี้เคยสงสัยไหมครับ มีไหมฮะ
จริงๆมันก็มีการทำบุญทุกศาสนา
อือฮึ
อยู่แล้วเพราะว่าการทำบุญโดยความหมายของเขาคือการทำความดี
อ๋อ
แต่ว่าในของพุทธเราจริงๆเนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าทำบุญคือต้องต้องให้เงินหรือทำสังฆทานแต่จริงๆไอ้คำว่าบุญเนี่ยมันหมายถึงการชำระ คือทำทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ใจเราสว่างสงบหรือว่ามีมีมีความดีงามเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นการทำบุญทั้งหมด
อืม ครับ อืมแต่ประเด็นที่ที่เราอยากจะรู้กันเนี่ยก็คืออย่างเช่น ทำบุญให้คนตายทำทำบุญให้ผีเนี่ย
ครับ
อืม
มันมันมีหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการกรวดน้ำการบริจาคเงินให้กับพระอะไรพวกเนี้ยมันไปถึง
ครับ
ผู้รับหรือเปล่าและจริงๆเขารับได้ไหมแล้วก็มันส่งผลอะไรกับเราบ้าง
อืม
ตรงนี้ที่ผมอยากรู้คุณต้าเคย ทำบุญให้ญาติพี่น้องบ้างไหมครับ
เคยนะครับอ่าอย่างเช่นทำบุญสังฆทาน
อ่า
ทำไปแล้วก็กรวดน้ำแต่ใจอ่ะมันจะนึกในใจว่าเอ๊ะมันจะไปถึงได้ยังไงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไปถึง
อืม
หรือว่าเห็นที่เขาเผาของเอาไปให้อะรถเบนซ์รถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เวลาตรุษจีนเชงเม้ง
เออแล้วเราเราจะรู้ได้ยังไงว่าไปถึงเป็นรูปนี้เลยเหรอเป็นรูปรถ
อืม
แล้วก็ผลไม้ทำเป็นของปลอมไว้อะ
อือฮึ
โอ้ยอย่างนี้เราจะเสกอะไรก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆเราจะวัดจากอะไร
อืม
นะฮะ
ครับ
อืม
ตรงนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างครับ
คือจริงๆทำบุญแล้วไปถึงหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่กับว่าเขารับไหม เพราะว่าการทำบุญเนี่ยอย่างที่บอกคือมันทำได้หลายอย่างไม่จำเป็นจะต้องเป็นการให้เงินอย่างเดียวเราอาจจะ ทำทานช่วยเหลือคนอื่นหรือเราอาจจะรักษาศีลเราอาจจะสวดมนต์ไหว้พระภาวนามันก็เป็นบุญหมดเพราะอย่างที่บอกบุญคือการชำระใจให้ให้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ทำให้ใจเราสว่างมากขึ้นอันนั้นนะคือบุญ
อืม
ครับ
และทีนี้พวกวิญญาณทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่เขาจะรับเนี่ยเนื่องจากวิญญาณเขาเป็น โลกทิพย์แล้วอ่ะเขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกินแอปเปิลเขาไม่มีปากจะมาเคี้ยวจะมาอะไรเพราะฉะนั้น
ฮะ
ไอ้ที่เอาของไปวางไปเส้นไปอะไรเนี่ยเขาไม่สามารถกินของเหล่านั้นได้
อืม
การทำพวกนี้เนี่ยคือเคยถามครูบาอาจารย์หลายคนที่ไปหาท่านเนี่ยท่านบอกว่า พวกของที่วางทั้งหลายเนี่ยเขากินได้แต่กลิ่น
อืม
อืม
เนื่องจากเขาไม่มี ปากไม่มีท้องแล้วเพราะฉะนั้นพวกเครื่องเส้นถ้าเกิดเราลองไปสังเกตดูดีๆเราจะพบว่า ถ้าวางไว้นานๆมันจะมีรสชาติหรือกลิ่นที่หายไปแต่ว่าของยังคงอยู่เหมือนเดิมเพราะเขาเป็นโลกทิพย์แล้วเขามารับได้แค่ตรงนั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อิ่มเขาแค่รู้สึกว่าฉันเคยกินเขาก็กินรสชาติ
ครับ
เหมือนเราอมเฉยๆแต่เราไม่ได้กลืนยังไงมันก็ไม่อิ่ม
อืม
สิ่งที่จะทำให้เขาอิ่มได้คือบุญที่เราอุทิศไปให้เขา
ครับ
เท่านั้นถึงจะสามารถทำให้เขาอิ่มคือมีกำลังที่จะอยู่ได้
ทำให้จิตเขา
มีมีความสว่างมากขึ้นใช่
อ่าสว่างขึ้นอืม
อ้าวแล้วอย่างที่เขามาทำเป็นรูปรถรูปอะไรแล้วอย่างเงี้ยคือหรือว่าคนละศาสนากันหรือว่าคนละลัทธิกัน
จริงๆอันนั้นมันเป็นพิธีของทางจีนซึ่งเขาเชื่อว่าเผาอะไรไปให้ก็จะได้อย่างนั้นแต่ว่าจริงๆมันไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นก็ได้เพราะว่าคือในโลกเราอยากจะวัดว่าใครเก่งใครดีคือบ้านใหญ่มีเงินเยอะ
ครับ ฮะ
แต่สำหรับพวกผีพวกเทวดาพวกอะไรทั้งหลายเขาวัดว่าใครมีแสงสว่างในตัวเองมากกว่านั่นคือเป็นผู้มีบารมีมากกว่า
อืม
ครับ
เขาวัดแค่แสงตรงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้น การทำบุญเราก็ แค่อุทิศอาจจะเป็นโดยการทำสังฆทานโดยการสวดมนต์โดยการรักษาศีลแล้วก็อุทิศไปให้เขาแต่จุดสำคัญคือเขาต้องรับรู้
อืม อืม อ่า
ไม่งั้นต่อให้ คุณทำไปแค่ไหนถ้าเขาไม่รับรู้เขาก็ไม่ได้
อืม
แล้วการที่เขาจะมารับรู้เนี่ยเรามีวิธี รู้ไหมครับว่าเขามารับรู้แล้วเขามาแล้ว
นี่
ได้บุญแล้ว
อืมจริงๆ
ถ้าทางพวกเราเนี่ย
ต้องบอก ต้องบอกคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยบอกหรือว่า ถ้าบอกแล้วก็บอกไม่หมดเพราะว่าวิญญาณเนี่ยตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็เหมือนเราบางคนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบุญคืออะไรเ
ครับ
อืม
พราะฉะนั้นพอตายไปแล้วต่อให้ทำบุญไปแค่ไหนเขาก็ไม่รู้เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เคยมีครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราทำบุญเนี่ย ภาพในโลกวิญญาณคือพอเราทำปุ๊บมันจะมีแสงสว่างจากตัวเราเกิดขึ้นเหมือนจุดหลอดไฟแล้วแสงเนี้ยถ้าเกิดเราสมมติแล้วเราอุทิศไปให้ในกอ
อืม ครับ ครับ
แสงนี้ก็จะพุ่งไปหาคนนั้น เสร็จแล้วไอ้ในกอเนี่ยสมมติสมัยมีชีวิตอยู่มันไม่เคยทำบุญไม่อะไรเลยมันก็งงอะไรเนี่ย
ครับ
มันกลัวนึกว่ามาเรามาทำยิงแสงใส่มันวิ่งหนีไปอีก
ฮะ
อืม
อ่า
มันก็เลยไม่ได้บุญไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคือเราต้องบอกเขาด้วยว่านี่ฉันทำบุญนะให้เธอมารับคือมาอนุโมทนาคือยินดีกับบุญตรงนี้
ครับ
เขาถึงจะได้รับซึ่งบุญที่เขาได้รับ ก็เป็นบุญจากที่เขามายินดีในบุญของเราไม่ใช่ว่าใครทำบุญไปให้คนอื่นได้หมดอย่างนี้ไม่ต้องทำบุญทุกคนก็ได้บุญหมดซึ่งมันไม่ใช่คือใครทำถึงจะได้เพราะฉะนั้นพวกวิญญาณเนี่ยเขาจะได้บุญก็ต่อเมื่อเขายินดีในบุญที่เราทำแล้วเขาจะได้บุญจากความสว่างของใจของเขาตรงนั้นเองถึงจะได้ไป
ครับ
เอ่อแต่ตรงเนี้ยที่เราพูดถึงนี่คือสัมภเวสีต่างๆหรือเปล่าเพราะว่าแล้วถ้าคนที่แบบจิตเขาไม่ได้คือเขาไปสู่ภพภูมิอื่นไปแล้วตรงเนี้ย
อ่า
เราทำไปมันก็สูญเปล่าหรือเปล่าครับ
คือต้องบอกว่าไม่ศูนย์เลยเพราะว่าหนึ่ง เราทำบุญปุ๊บเราได้บุญกับเราตัวเองทันทีอันนี้เราได้แน่ๆอย่างน้อยเราได้แน่ไม่ว่าเขาจะถึงหรือไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะได้ไหมคือหนึ่งอย่างน้อยเราได้แน่
อ่า อย่างน้อยเราได้อย่างน้อยเราได้ อือฮึ
ครับ
และสองถ้าเขายังอยู่ในภพภูมิที่รับได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นสัมภเวสี
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นเปรตเป็นอสุรกายพวกนี้เขาก็รับหมดพวกที่จะรับไม่ได้ก็มีแค่แบบ
ก็รับบุญได้หมด อ๋อ
ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่า
อืม ครับ
ลงนรกไปแล้ว ถ้าลงนรกไปแล้วเขาก็ต้องรับกรรมตลอดไม่มีเวลามาอนุโมทนากับเรา แต่ถ้าเป็นพวกสัมภเวสีวนเวียนเทวดาที่อยู่รอบๆเนี่ยเขารับรู้และรับได้หมด
อืม
ยิ่งเทวดานี่ชอบเลยเพราะว่าเขาอยู่ด้วยบุญ เพราะฉะนั้นใครทำบุญให้นี่เขารีบมาทันที
อืม อืม
อ้าวอย่างนี้เราสมมุติว่าเราจะให้ญาติ เราต้องบอกแค่ไหนว่าเจาะจงว่าจะให้เขารับรู้หรือว่าเราสั่งจิตหรือว่าเราจะเออนายก็นามสกุลนี้เลยพ่อชื่ออะไรอะไรเงี้ยเราต้องเจาะจงไว้แค่ไหนเวลาเราอธิษฐานว่าเราจะให้เขาอะครับ
อืม
อืม
บางทีชื่อเล่นอาจจะซ้ำกัน
ถ้า ภาษาจิตมันไม่มีซ้ำอยู่แล้ว เพราะว่าสมมติว่าอาจจะบอกว่าพ่อเราชื่อ
อ้าว
ในกอซึ่งในกอในโลกอาจจะมีหลายคน แต่เวลาเรานึกหน้าในกอของที่เป็นพ่อ
ครับ
อืม
เราหน้ามันออกมาอยู่แล้ว
อืม
พอภาพมันออกมาเขารู้แล้วว่าหมายถึงใคร
ครับ
เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเราต้องการทำบุญเฉพาะเจาะจงให้ญาติที่ตายเราก็นึกถึงญาติไปเลย
ครับ
แต่ว่าเวลาทำส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเราทำแล้วอย่าใจแคบ เพราะว่าบุญมันไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องให้คนใดคนหนึ่งได้ครั้งเดียว
อืม
เวลาทำเรานึกอธิษฐานไปเลยว่าบุญนี้ขอแผ่ให้กับภพภูมิทั้งหลายทั้งปวงมีคุณพ่อของเราเป็นที่อาทิอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นภพภูมิที่อยู่รอบข้าง
ครับ ครับ
เขาก็จะมารับกับเราด้วย ไม่งั้นเขาก็จะแบบเฮ้ยฉันอยู่ข้างๆแกแล้วแกอุทิศให้คนอื่นแล้วทำไมไม่ไม่สนใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าใช่ เพราะกำลังจะถามว่าไอ้อย่างโควต้าของบุญของบุญเนี่ย
อืม ครับ
ได้แค่ไหนสมมติว่าเราเราหยอดไป เอ่อสมมติทำบุญให้พระหรือว่าวัดหนึ่งบาทติ้ง
ครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้โควต้าโอ้โหช่วยแผ่ให้กับ เจ้ากรรมนายเวรทั้งจักรวาล
อืม
หยอดไปหนึ่งบาท อะไรเงี้ย
ใช่
มันได้ป่ะครับ
จริงๆได้เพราะว่ามันมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือหนึ่งบุญที่เราทำมีกำลังแค่ไหน
ครับ
ซึ่งกำลังของบุญอย่างที่บอกแล้วบุญคือความสว่างเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำบุญด้วยจิตที่สว่าง
อืม
ซึ่งมันจะวัดจากง่ายๆสามอย่างคือก่อนทำคุณยินดีกับการทำนี้ไหม
ครับ
ระหว่างทำคุณยินดีกับการทำครั้งนี้ไหมแล้วก็หลังทำไปแล้วพอมากลับมานึกอีกเรายินดีที่เราได้ทำไหม
อืม
อืม
ถ้าสามก่อนกลางหลังเนี่ยเรายินดีหมดอันนี้บุญกำลังเต็มที่ไม่ได้วัดที่เรื่องของเงินต่อให้คุณทำบุญล้านบาทแต่ว่าคุณทำเพราะว่าอยากโชว์คนอื่น
ครับ
ครับ
ทำบุญห้าล้านเพราะอยากได้หน้าอันนี้ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เพราะว่าคุณเริ่มมาคุณก็ไม่ได้ยินดีกับบุญนะแต่คุณคิดตลอดว่าฉันจะต้องเท่กับคนอื่นจบแล้วบุญแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยทำบุญเยอะก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อ่า ครับ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิด กรณีแบบว่าทำบุญเยอะแล้วได้ ถวายเงินเยอะ แล้วยิ่งได้บุญน่ะ แต่เกี่ยวข้องกันไหมครับ
อย่างเช่นผมเคยได้ยินอย่างเช่นประโยคที่ว่าปิดบัญชีทางโลกเปิดบัญชีทางธรรม
เอ้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
มีผมก็เลยแบบอันนี้เราเรา
หมายถึงว่าทางธรรมนี่มีเปิดบัญชี
ตังหงิดตังหงิด คือสมมติว่า ใช่สมมติว่าเราเรากำลังมีมีเงินอยู่บัญชีพันนะครับ
ครับ ฮะ
เราปิดบัญชีพันหนึ่งเพื่อเอาไปทำบุญ
ครับ
ปิดไปเลยหมดตัวเลยแล้วเอาไปทำบุญเนี่ยเราได้บุญหรือเปล่าอันเนี้ยตาม ความเชื่อในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่มันมีหลาย
คือจริงๆมันก็มีหลายประเด็นเพราะว่าการทำบุญอย่างที่บอกคือจุดสำคัญคืออยู่ที่เจตนาเพราะฉะนั้นจำนวนเงินไม่สำคัญ
ความคิด อืม
ถ้าเจตนาเราแบบสมมุติวันนั้นเราเดินมามีเงินติดกระเป๋าอยู่สิบบาทเราเห็นขอทานเฮ้ยเขาน่าสงสารอยากให้
ครับ
เราอยากสละให้อันนี้ได้บุญเต็มที่แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินล้านหนึ่งแล้วคุณจะต้องแบ่งไปทำอันนู้นอันนี้อันนี้มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องได้เยอะถ้าเกิดคุณทำเพื่อความโลภหรืออะไรประมาณนี้และทีนี้
อืม ครับ
คือ เราไม่จำเป็นจะต้องทำบุญถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเพราะพุทธศาสนาเราไม่ได้เคยสอนพุทธศาสนาคือเราสอนให้เราอยู่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่าง
อืม
อย่างเป็นความสุขร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาเงินไปทำบุญกับที่วัดหมดแล้วที่บ้าน ทำยังไงมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็มีปัญหากันเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ของพุทธเรามีทั้งทางโลกและทางธรรมคือเราเดินไปคู่กัน
ครับ
วัดเราก็ช่วยทางบ้านเราก็ดูแลมันก็ได้บุญทั้งสองส่วนทั้งการดูแลพ่อแม่ทั้งการดูแลทางวัดเพื่อสืบทอดอายุพระศาสนามันก็ได้ประโยชน์มากกว่าเพราะมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องเงินอยู่แล้วคุณมีพันหนึ่งแทนที่คุณจะเอาไปทุ่มให้วัดหมดพันหนึ่งคุณก็อาจจะแบ่งให้วัดห้าร้อยอีกห้าร้อยแล้วก็แบ่งไว้ที่บ้านไปดูแลพ่อแม่เก็บออมไว้ให้ลูกเรียนหนังสือหรืออะไรเงี้ยมันก็
อืม
ครับ
จะได้ประโยชน์สูงกว่า
แล้วถ้าทำไปแล้วเขาทำหมดตัวเลยอะแต่มีความสุขมากเลย
คือ
มันผิดไหมฮะ
ต้องดูได้ว่าเขาสุขแล้วคนอื่นทุกข์หรือเปล่า
อืม
อ๋อ
ถ้าเขาสุขแล้วคนอื่นยินดีกับเขาด้วยก็โอเคแต่ถ้าเกิดเขาสุขแล้วทางบ้านบอกเอาเฮ้ยฉันจะเอาอะไรกินอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วมันก็ออกจากเกินความเป็นจริงไปมันต้องดูบริบทรอบข้างด้วย
ครับ แล้วสมมุติว่าถ้าวัด มาบอกเรื่องให้ทำบุญแล้วอย่างนี้แล้วทำเยอะอย่างเงี้ยเราจะเอะใจยังไงฮะ เราจะรู้ไหมอ่ะผมไม่รู้นะสมมติอ่า
อ๋อ มัน คือจะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เราจะรู้ได้ยังไงว่า อันเนี้ยคือการทำบุญที่ผิด ผิดระบบของพุทธศาสนาแบบไหนอะที่แบบว่าเวลาวัดเราเข้าวัดต่างๆวัดนี้เขาอาจจะเสนอหรือว่าห้าม พระห้ามบอกว่าบอกบุญ
อืม
ผิดกฎอะไรคือกฎที่แบบเออ ไว้เผื่อแบบจะได้เอะใจทางบ้านจะได้เอ้ยเราต้องไม่น่าไว้ใจอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือเราก็ต้องดูว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง
ครับ
เพราะอย่างที่บอกแล้วบุญในพุทธศาสนามันไม่จำเป็นต้องเป็นการทำด้วยเงินอย่างเดียว
ครับ
คุณจะให้ทานก็โอเคก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งคุณรักษาศีลอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็เป็นบุญแล้วหรือว่าคุณ
อ่า
อืม
นั่งสวดมนต์ภาวนาก็เป็นบุญเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าวัดไหนก็วันวันก็บอกว่าเอาเชิญทำบุญเนี่ยก็ทำบุญทำบุญด้วยเงินด้วยเงินตลอดอันเนี้ย
ครับ
น่าแปลกๆแหละ
แล้วถ้าวัดขอให้ร่วมทำบุญนี่ผิดไหมฮะ
อืม
ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าโดยปกติแล้ว อ่าถ้าเกิดอย่างเป็นพระเนี่ยเขาจะต้องมีโยมอุปถากคือเป็นโยมที่อธิษฐานไว้แล้วว่าถ้าท่านจะมีอะไรให้มาบอกโยมเดี๋ยวโยมจะทำให้แต่ถ้าเกิดไปบอกเรื่อยเปื่อยขับรถบอกไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
ครับ อืม
อืม
ก็อาจจะเกินความจำเป็นไปนิดนึง
สมมุติว่าถามโยมเอส
ครับ ครับ
สนใจบริจาคไหมสร้างพระประธานสักล้านหนึ่ง
อ่า
อย่างเงี้ยถือว่าผิดไหมครับ
จริงๆถ้าตามวินัยสงฆ์จริงๆมันก็ถือว่าไม่ไม่ถูกถ้าเกิดเอสเขาไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจว่าฉันจะเป็นโยมอุปถากของพระองค์เนี้ยพระจะ
ครับ
ครับ
บอกขอเงินไม่ได้
อืม
แล้วอย่างนี้พระก็ต้องรอ
แต่ว่า ปกติพระจะจะมีวิธีการพูดว่าเนี่ยโยมพระประธานเราเก่ามากเลยโยมพิจารณานะคือท่านพูดอย่างเงี้ยโยมก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อถ้ามีปัจจัยก็ช่วยๆกันนิดหน่อยวิธีการพูดอ่าที่แบบว่าพอให้คนเข้าใจว่า
อันนี้คือวิธีการพูดที่ถูกต้อง <laughs> อ๋อเดี๋ยว
แล้วคุณก็ทำตามจิตศรัทธาไม่ใช่บอกโยมเอาไปเลยล้านหนึ่งเพราะมันมีบางคนแบบอธิษฐานเป็นโยมอุปถากแล้วพระก็เอามาให้บอกเอาเดือนนี้ขออีกล้านหนึ่งเดือนนี้ขออีกล้านอันนี้โยมเยิมก็ไปหมดแล้วมันก็ไม่มีใครอยู่เหมือน
ครับ อ่า
ใช่
กันก็ไม่ไหว
อืม
อย่างบางวัดในหลวงพ่อบางองค์ท่านก็เก่งมากแต่ว่าวัดท่านก็ใหญ่มากแต่ตัวท่านก็ยังอยู่สังสมถะอะไรคือเงินไม่ได้เข้าตัวท่านเงินก็ไปอยู่กับวัดไปสร้างเป็นโบสถ์ซึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าทำไมเอาไปสร้างวัดเยอะๆมันมันดีตรงไหน
ครับ
จุดดีของมันอยู่ตรงที่ว่าวัดที่มีความใหญ่เนี่ยมันทำให้คนเห็นได้ง่ายทำให้คนเกิดความศรัทธาได้ง่ายเวลาวัดสวยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะดึงคนเข้ามาวัดเพราะฉะนั้นบุญที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะเกิดตรงนั้นคือทุกครั้งที่สมมุติเราสร้างพระประธาน เราอาจจะหยอดเงินทำบุญแค่สิบบาท
ครับ
แต่ทุกครั้งที่มีคนมาไหว้พระประธานองค์นั้นเนี่ยเราได้บุญกับการไหว้พระตรงนั้นตลอดจนกว่าพระประธานนั้นมันจะสลายหายไปเลยเพราะฉะนั้นมันอยู่ได้เป็นพันๆปี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการสร้างของพวกนี้ก็มีประโยชน์เพียงแต่ว่า เราอย่าทำจนเยอะจนเกินไปจนเกินกำลังของเราคือ
ครับ
ถ้าวัดไหนมีกำลังเยอะมีคนศรัทธามากท่านจะสร้างเป็นร้อยล้านพันล้านก็โอเคถ้าเกิดเงินมันไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวแต่ว่าเป็นการให้ประโยชน์กับวัดแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นๆมันก็โอเค
ทีนี้มันมีความเชื่อว่า ทำบุญยิ่งเยอะ ยิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตนักธุรกิจบางครั้งเขาก็ศรัทธาในบางมุมนะฮะ
อืม
คือเขาก็บริจาคให้วัด เป็นสิบล้านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เชื่อว่าเฮงแล้วเฮงจริงๆ
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าอันนั้นน่ะคือบุญด้วยเหรอหรือว่าเฮงคือเราก็เลยแยกไม่ออกว่าอันเนี้ยคือตกล่องปล่องชิ้นอะไรที่แบบลงล็อกหรือว่าเป็นบุญจริงๆที่มาถูกทางอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาก็ได้ประสบความสำเร็จแต่เขาบริจาคร้อยล้าน ให้กับวัดแล้วก็ก็รวยจริงๆกลับคืนมา อย่างเงี้ยมันจะยิ่ง
คือคือคืออย่างที่บอกว่าจำนวนเงินไม่มีไม่มีผลกับเรื่องของบุญ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูความพอเพียงของแต่ละคน
ฮะ
อย่างสมมุติว่าโอเคเราเป็นคนจนเรามีเงินแค่ร้อยบาทเราทำบุญสิบบาทเนี่ยคือกำลังบุญที่เต็มของเราแล้วเพราะเราทำได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดคุณมีเงินพันล้านแล้วถ้าเกิดคุณทำบุญสิบบาทอันเนี้ยถือว่างกละถือว่า
ครับ
อืม
ตนีและกำลังใจมันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องวัดตรง
ครับ
ครับ
กำลังใจตรงนั้นนะว่ากำลังใจที่พอดีของฐานะแต่ละคนมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีพันล้านเขาจะทำร้อยล้านก็โอเคไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าคุณทำแล้ว คุณเดือดร้อนไหม
ฮะ
ตัวคนรอบข้างเดือดร้อนไหมแล้วก็วัดเอาไปทำอะไรคุณต้องพยายามเช็ค ด้วยนิดนึง
ถ้าวัดเอาไปทำที่มันไม่เกี่ยวข้องเนี่ยบาปไหมฮะคนที่ทำบุญ
เช่น
ให้ไปร้อยล้านวัดเอาไปซื้อที่
คือ
อ่าซื้อรถส่วนตัว
อะไรแบบนั้นน่ะ
อะไรอย่างนั้น คือปกติทำบุญเนี่ยมันต้องมีการบอกเจตนาชัดเจน
ครับ
ว่าบุญนี้สร้างห้องน้ำบุญนี้สร้างโบสถ์บุญนี้สร้างพระประธานนอกจากว่าบางวัดเขาก็จะใช้วิธีว่าเขาสร้างของเขาไปเรื่อยเขาจะใช้เป็นกองทุนรวมแล้วก็เอาเงินนี้ไปทำทั้งหมดอาจจะไปทำแบ่งไปทำห้องน้ำทำโบสถ์ทำวัดทำอะไรบ้างก็ได้
ครับ อืม
แต่ว่าเราคือต้องตามเช็คว่าถ้าเอาไปทำของที่เป็นสาธารณประโยชน์
ฮะ
ทำไปเถอะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเอาเข้าตัวเจ้าอาวาสเอาเข้าตัวอะไรเมื่อไหร่อันนี้เป็นเรื่องละ
อืม อืม
อ้าวแต่ผมเคยเห็นบางทีวัดให้บริจาคแล้วก็เป็นชื่อหลวงพ่อ เอออย่างเงี้ยเราจะรู้อันนี้คือเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือผิดเคล็ดหรือไม่ผิดหรือว่าชื่อหลวงพ่อจริงๆก็คือบริจาคก็คือปกติ
คือมันจะมีทำบุญอยู่สองอย่างคือเป็นสังฆทานกับปาติปุคคลทาน
ครับ
ครับ
คำว่าปาติปุคคลทานก็คือทำบุญให้ส่วนตัว
ฮะ
ซึ่งจริงๆพระท่านก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเดี๋ยวนี้ซื้อยารักษาโรคทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถวายท่านบ้าง
อืม
ครับ
ซึ่งเงินส่วนนี้ถ้าพระองค์ไหนรับไปท่านสามารถเอาไปใช้ส่วนตัวได้ไม่ผิดเพราะว่า
ฮะ
อืม
คนทำเนี่ยตั้งใจแต่แรกแล้วว่าจะให้ท่านโดยตรง
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนทำเนี่ย ต่อให้เป็นถวายถังสังฆทานธรรมดาแล้วมีพระมารับเนี่ย เราบอกว่าฉันถวายสังฆทานสังฆทานคือทานที่ให้กับหมู่สงฆ์
ครับ
พระที่มารับไม่มีสิทธิ์ใช้เป็นอันขาดถ้าใช้ก็รอลงนรกได้เลยเพราะมันคือสังฆทานต้องเป็นของที่นำไปสู่การใช้ส่วนรวมเท่านั้นหรืออาจจะเข้ากองกลางแล้วคุณจะไปเบิกมาก็ต้องแล้วแต่ว่าทางหมู่สงฆ์ให้ให้ความเห็นว่ายังไง
อืม ครับ
อืม
แล้วอย่างนี้หมายความว่าในความเป็นจริงอ่ะเวลาที่เราไปบริจาคให้วัดเนี่ยชื่อควรจะเป็นชื่อวัดหรือว่าเป็นชื่อหลวงพ่ออะครับ
ต้องแล้วแต่ความตั้งใจเราด้วยว่าเราอยากจะอะไรไหมอย่างเราศรัทธาหลวงพ่อองค์นี้อยากจะให้ท่าน
ครับ
แบบท่านป่วยอย่างเงี้ยก็อาจจะบริจาคเป็นส่วนตัวสำหรับท่านเอาไว้รักษาโรคตัวเองก็ได้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้ประโยชน์มากขึ้นก็สังฆทานมันมีกำลังมากกว่าแต่ว่าจริงๆเราสามารถทำทั้งสองอย่างได้อยู่แล้วเรามีเงินร้อยหนึ่งเราอาจจะแบ่งให้หลวงพ่อสักยี่สิบบาททำบุญอีกสักห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้
ครับ
ซึ่งอย่างสังฆทานเนี่ยก็ยังมีหลายคนเข้าใจผิดว่าต้องถวายเป็นถัง
ครับ
ซึ่งไม่จำเป็นเพราะสังฆทานคือให้กับหมู่สงฆ์เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราหย่อนหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟค่าซ่อมโบสถ์วิหารนั่นคือสังฆทานทั้งนั้น
ครับ ฮะฮะ
เพียงแต่ว่าตอนที่เราอธิษฐานตอนหย่อนอธิษฐานนิดนึงว่าฉันขอถวายสังฆทานเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับสงฆ์ทั้งหมด
ครับ
เราก็จะได้อานิสงส์ของสังฆทานทันทีเต็มๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งรอเอาเป็นถังมา
อืม ครับ
อืม
มาถวายให้เสียเวลา
ครับ
คือผมว่าติดใจตรงเนี้ยนิดหน่อยเวลามีโบรชัวร์อาจจะตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามร้านเขาจะมีเขียนว่าอ่าทำบุญนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นโบรชัวร์แล้วพอเปิดมาสร้างโรงพยาบาลนู่นนี่แต่ว่าก็คือให้โอนเข้าบัญชีนี้แต่ว่าในความเชื่อของเราก็รู้สึกว่าเออน่าจะเป็นบัญชีกลาง
อืม
ของวัดนู่นนี่แต่พอเห็นก็คือให้โอนเข้าบัญชีชื่อเป็นชื่อหลวงพ่ออะไรเงี้ยก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยคือถูกต้องหรือว่าเป็นปกติก็เป็น
อืมฮึ
จริงๆ
ไปได้อะไรเงี้ย
คือที่ที่ผมเห็นมันก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติของทาง ทางสงฆ์หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละวัดเนี่ยคนดูแลบัญชีส่วนมากจะเป็นเจ้าอาวาส
ครับ
อืม
ฮะ
อันนี้เป็นปกติน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่เราจะเชื่อถือไม่เชื่อถือนี่อยู่ที่เรานะ
เอออย่างนี้เราก็คือเข้าเงินไปที่เจ้าอาวาส
ใช่
ถ้าเจ้าอาวาสไม่ไม่ดีปุ๊บก็เข้าไปซึ่ง
ก็ก็เสร็จ
ใช่
อันนั้นแต่ว่าไอ้ระบบนี้คือเป็นปกติใช่ไหมฮะไม่ได้ผิดปกติ
มันมันก็อาจจะเป็นด้วยความจำเป็นด้วยเพราะว่าอย่าง
ครับ
ถ้าเกิดเราจะเป็น ชื่อบัญชีของวัดหรือของอะไรเนี่ยมันต้องเดินทางไปธนาคารมีคนมาเป็นพยานสองสามคนอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันไม่สะดวกในการบริหารเงินเจ้าอาวาสอย่างบางองค์อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็
ครับครับ ฮะ
อืม
ต้อง ใช้ชื่อท่านเพราะว่ามันเข้ามาถึงท่านก็กดเบิกกดถอนสำหรับทำได้เลย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ถ้าจะทำเพื่อด้วยความมั่นใจเราก็ต้องไปเช็คกับที่วัดสักนิดนึงว่าโอเคองค์นี้ท่านทำงานดีไหมมีปัญหาไหมหรือถ้าไม่อีกทีหนึ่งสำหรับคนที่แบบเป็นทานบารมีขั้นสูงไปแล้วคือ
อืม ครับ
ช่างมัน
อืม
ฉันตั้งใจทำทานด้วยความสละ
อ่าก็คือทำเลย
แล้วถ้าท่านเอาไปทำดีก็อนุโมทนากับท่านถ้าท่านเอาไปทำไม่ดีก็สโยนาระท่านก็ลงนรกของท่านไปเลย
ครับ แต่เราไม่ต้องลงไปด้วยใช่ไหมฮะถือว่าสนับสนุนให้พระทำผิดอย่างเงี้ยมันที่
ไม่เกี่ยวคือเรา เรายังคงได้บุญเต็มที่
ครับ
เหมือนเดิมเพราะบุญมันเกิดที่ตัวเราเป็นสำคัญ
อืม
บุญเกิดที่ตัวเรา
อืม
ถ้าหยอดไปลืมผมมาเป็นบ่อย สอดไปแล้วเราก็เออดีใจพอกลับขับรถกลับเอ้ยเอ้าเราไม่ได้บอกว่าจะให้ใครอ่ะ
ลืมอธิษฐาน อ๋อ
แล้วมันจะไปถึงตัวไหมฮะ
ได้เพราะว่าเราเราย้อนหลังได้
ย้อนหลังได้
เพราะเรานึกได้อยู่แล้วนี่ว่าบุญอันนั้นเราทำอะไรไปบ้างแล้วก็
อืม
ครับ
นึกบอกว่าสมมุติว่าเราขับไปทำบุญตอนเช้ากลับมาอีกวันนึงเพิ่งนึกได้บอกบุญที่ฉันทำเมื่อวานทั้งหมดนี้ขออุทิศให้กับคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ว่าไป
อ่า ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆถ้าคนฉลาดเขาจะไม่เอาแค่นั้นก็ต้องบอกว่าบุญทั้งหมดที่ฉันได้ทำมาตั้งแต่ชาติภพแรกจนถึงปัจจุบันเอาหมดเลย
ฮะ ครับ
อ๋อ
อืม
เพราะทุกครั้งที่เรารวมบุญนั้นก็มารวมทุกครั้งมันก็จะมีกำลังเยอะมากกว่าแล้วเราก็อุทิศให้ไปซึ่ง
ครับ
ซึ่งบางคนก็จะชอบสงสัยว่าเอ๊ะแล้วฉันจะ จะจะแผ่บุญให้บ่อยแค่ไหนบุญฉันจะหมดไหมอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนกังวลแต่จริงๆมันไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า
ครับ อืมอืม
เราแผ่ได้แบบ unlimit
ครับ
เพราะว่าเวลาเราแผ่อย่างที่บอกแล้วว่าบุญจะเกิดก็ต่อเมื่อเขามารับและอนุโมทนาเป็นบุญของเขาเองเพราะฉะนั้นบุญเนี่ยเขาจะเปรียบเหมือนกับการที่เราจุดเทียน
ครับ ครับ
พอเราจุดเทียนปุ๊บเรามีความสว่างของตัวเองถ้าเขาอยากได้เขาต้องเอาเทียนมาต่อกับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาเอาเทียนมาต่อปุ๊บเรามีเทียนแท่งเดียวอ่ะเป็นล้านคนก็เอามาต่อกับเราได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะแผ่บุญกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัด
อืม
เขามารับแล้วเขาก็ได้ของเขาเอง
อืม
มันไม่มีหมด
ทีเนี้ยผมมีความคาใจมากเลยเคยได้รับข้อมูลบอกว่าสร้างวัดเป็น กี่ร้อยหลังอะยังไม่เท่ากับหรือทำบุญอะไรไม่เท่ากับนั่งสมาธิแล้วสวดมนต์แค่ชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงมันจริงเหรอครับ
อืม ใช่
อืม
เพราะว่า อย่างที่บอกคือบุญจริงๆมันมีทั้งสิบอย่างแต่ถ้าเกิดย่อๆมันก็จะมีทานศีลภาวนา
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าบุญคือความสว่างของจิตและตัวที่ฝึกจิตได้ตรงที่สุดก็คือการภาวนาคือการทำใจให้สงบ
อืม
อันนี้คือสูงสุด
เพราะฉะนั้น คือสูงสุดเพราะว่าสมมุติว่าพอเราภาวนาจิตได้สงบปุ๊บมันจะมีผลต่อเนื่องไปด้วยคือทุกครั้งที่คุณทำทานกำลังจิตนั้นมันดีทานคุณได้กำลังเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่คุณรักษาศีลจิตคุณมีกำลังดีศีลของคุณก็จะมั่นคงขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นทั้งตัวที่เพิ่มพลังให้ตัวอื่นด้วยแล้วก็เป็นทั้งตัวที่เป็นตัวเพิ่มความสว่างให้กับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นภาวนาเนี่ยสำคัญเพียงแต่ว่า
อืม ครับ อืม
บางคนก็จะชอบงั้นฉันนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะบุญแต่ละอย่างมันให้ไม่เหมือนกันอย่างภาวนาเนี่ยมันทำในลักษณะเพื่อการดับกิเลสเพื่อให้เกิดกำลังจิตแต่อย่างทานเนี่ยมันทำเพื่อให้เกิดเพื่อนฝูงอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
มันทำเพื่อให้เกิดความสุขกับคนหมู่มากศีลมันทำเพื่อทำให้สังคมอยู่มีความสุขเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำทั้งสามอันเป็นสามขาไปด้วยกันที่ขาดไม่ได้
ครับ ครับ อ๋อไอการทำเมื่อกี้ที่บอกคือคือนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ไปจะเป็นชินบัญชรหรืออะไรก็ก็คืออันนี้คือวิธีการที่เขาบอกว่าได้บุญใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
อืม
อย่างนี้ก็คือกลับไปทำที่บ้านแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วก็เป็นพื้นฐานทำได้ด้วยตัวเอง
ใช่
อืม
แล้วจริงๆคือถ้าเกิดเราทำสมาธิปุ๊บเนี่ย มันได้ครบสามอันเลยเพราะว่าสมมุติพอคุณสวดมนต์ทำสมาธิปุ๊บพอสวดเสร็จเราก็ต้องแผ่เมตตาไอ้ตอนแผ่บุญเนี่ยนั่นแหละเราได้ทำทานแล้วคือแผ่บุญไปให้ภพภูมิทั้งหลาย
ครับ
แล้วระหว่างที่เราสวดมนต์ทำสมาธิแน่นอนว่าเราไม่มีสิทธิ์ละเมิดศีลข้อไหนเลยอะ
อ๋อ ครับ
เราสวดมนต์อยู่เราจะไปฆ่าใครก็ไม่ได้จะไปโกหกใครก็ไม่ได้ศีลก็ครบในตัวเอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอสวดมนต์ปุ๊บเราได้สามตัวพร้อมกันเลย
อืม
มันเลยมีกำลังค่อนข้างมาก
อืมส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ใส่บาตรทุกวันพระ
อ่า
วันนี้จะทำบุญเพื่อจะอ่าขอพรให้ทุกคนมีความสุข
อืม
ขอพรให้ญาติที่เสียชีวิตไปแล้วมารับส่วนบุญส่วนกุศล ช่วงนี้ผมความเชื่อผมเปลี่ยนไปอีกละ
อืม
ผมรู้สึกว่าการทำบุญเนี่ย กับพระเหมือนเวลาไปใส่บาตร
ครับ
อ่าบุคคลที่ที่นับถือศีลเนี่ยอย่างพระเนี่ย ก็เป็นเหมือนคนดีกว่าพวกเราประมาณหนึ่งนะด้วยด้วยความที่ว่าเขาต้องละทาง
ฮะ
อืม
ทางทางโลก ละกิเลสลงไปเนี่ยมันเหมือนการให้ทานกับพระผมรู้สึกอย่างนั้นเอ้ยถ้าเกิดว่าเราให้เขาได้อาหารได้อะไรไปไปทานเนี่ยมันจะทำให้เรา เอ่อช่วยให้คนดีคนหนึ่ง
ได้ทำอะไรต่อ
ได้ ใช่ได้ทำบุญในส่วนที่เขาเป็นอยู่ต่อผมเลยไม่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผมไปทำบุญแล้วผมทางที่ผมอธิษฐานไปเนี่ยจะได้บุญหรือเปล่าคือมองข้ามไป
อืม
เอ่ออันเนี้ยมันอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนที่รู้สึกว่า เฮ้ยบุญบาปมันมีจริงหรือเปล่าหรือว่า สำหรับคนที่เขาไม่เชื่อบางทีมันคือทานนะครับการให้ ให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาเขาดีพอที่เราจะให้ เอออันนี้คือความรู้สึกของผม
เพราะจริงๆบุญเนี่ยมันอย่างที่มันมันมีอยู่สองส่วนอยู่แล้วคือหนึ่งเกิดจากตัวเราเองและสองขึ้นอยู่กับว่าเราทำกับใครอย่างที่เราชอบเรียกว่าเนื้อนาบุญ
อืม
เนื้อนาบุญก็คือถ้าเราหยอดเมล็ดพันธุ์ ที่ดีลงไปในที่ดินที่ดีก็เหมือนเราตั้งใจทำบุญด้วยความบริสุทธิ์และให้กับพระที่ดี
ครับ
บุญนั้นก็ได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดเราหยอดเมล็ดพันธุ์ที่ดีลงไปบนที่ดินที่ไม่ดีอย่างเช่นเราไปทำบุญกับโจรไปทำอะไรเงี้ย
อืม อืม
บุญนั้นเกิดขึ้นเพราะเมล็ดพันธุ์เรายังดีอยู่เราตั้งใจทำแต่ว่าคนที่รับไม่ดีอานิสงส์มันก็น้อยลงไป
ครับ
ด้วยความที่ข่าวพระสงฆ์ไม่ดีมันเยอะแต่จริงๆพระสงฆ์ที่ดีๆเยอะมากอย่างผมเป็นไปติดตามพระเกจิอาจารย์เก่งๆยังมีอีกเยอะและพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เยอะมากเพราะฉะนั้นคือแค่เขาถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็ก็ยากกว่าเราเยอะแล้วแล้วก็
ครับ อืม
มันมีอานิสงส์ค่อนข้างสูงในการที่จะได้ดูแลคนที่สืบทอดพระศาสนา
ครับ
เพราะฉะนั้น คือเราไม่ต้องไป ซีเรียสมากคือพอพอเห็นพระอย่างเมื่อก่อนผมก็จะเป็นเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะพระเดินมาตรงนี้ใช่พระแท้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้ดีไหมแต่พอมันไปถึงจุดหนึ่งคือ
ครับ อืม ครับ
บุญมันเกิดที่เราอะ ถ้าเราให้บุญมันเต็มที่เราแล้วแล้วถ้าเขาดีเขาก็โอเคถ้าเขาไม่ดีก็เป็นเรื่องซวยของเขาไปเพราะเราตั้งใจส่วนใหญ่เวลาครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าทำบุญปุ๊บถวายพระเนี่ยบอกน้อมถวายถึงพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าฉันทำผ่านเนี่ยเพื่อถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดูแลพระศาสนาถ้าคุณรับแล้วคุณดีก็โอเคถ้าคุณไม่ดีก็เป็นเรื่องกรรมของคุณไป
อือฮึ อืม อืม ครับ
มันก็จะหมดกังวลคือกำลังใจเราจะไม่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 ท้อ
ครับ
ไม่งั้นบางคนแบบเฮ้ยใช่ดีไม่ดีมัวแต่คิดอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
ก็เลยไม่ต้องทำกันคือพระดีๆยังมีอีกมากเพียงแต่ว่าเรา
อืม
ไปเห็นข่าวไม่ดีซะเยอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจไป
อ่า โอเคครับนี่ก็ประเด็นการทำบุญให้ผีผีจะได้หรือเปล่าแล้วเราจะได้อะไรบ้างแล้วก็บุญบาปทำกันยังไงถึงไม่ถึงหรือว่าเกี่ยวเรื่องการบริจาคต่างๆก็น่าจะเป็น ข้อคิดสำหรับชาวพุทธแล้วก็คนทั่วๆไปที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมีเรื่องราวขึ้นมาในพุทธศาสนาตรงเนี้ยมันมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงแล้วก็ความเชื่อต่างๆมันเกิดขึ้นยังไง ก็หวังว่ารายการ Ghost Guru ของเราจะเป็นเหมือน ไขข้อข้องใจได้บ้างในบางจุดนะครับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ